พบกันวันที่ 2 ของปีใหม่ 2568 ก็เป็นผ้าที่ยังคงเหลือค้างสต็อกอยู่เพียง 6 ชุดเท่านั้นเองนะครับ ลายนี้ลายดาวประกายพฤกษ์เป็นผ้าทอจกยกดอก ดูสิครับ สีทองกับสีเงินแล้วก็เกาะเชิงดิ้นทอง ถามว่าทำไมแปลก เพราะว่ามันเป็นการจกดอกผสมผสานกับการทอยกดอกกับเชิง ก็มีเพียงอีก 6 ชุดรวมทั้งชุดนี้ด้วยแต่ต่างสีกันลายเดียวกันละไม้คล้ายกัน เป็นลายที่ผมให้ชื่อว่าดาวประกายพฤกษ์นะครับ ชื่อเป็นมงคลผ้าก็เป็นการประยุกต์ประสานการทอสองอย่างเข้าหากัน ก็จะทำเพียง 12 ชุดเหลือแค่ 6 ชุดแล้ว หมดแล้วก็หมดกันไม่มีการทำเพิ่มอีก เพราะได้รื้อลายออกแล้วนะครับ ลายนี้รื้อลายออกแล้ว ก็เป็นลายใหม่ เป็นผ้าทอยกดิ้น เป็นผ้าทอยกดิ้น อันนี้เหลืออีก 6 ชุด รวมทั้งผืนนี้ด้วยมีสีผักตบสีม่วงนะครับ สีดอกชมพู่ แล้วก็สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา ถามว่าลดไหมราคาเท่าไหร่หมายเลขอะไร J1662 ครับ เป็นทอพิเศษ ทอจกดอกเกาะเชิงนะทอจกดอกทอยกเกาะเชิงนี่ครับเนี่ยเกาะเชิง มีผ้าพื้น ผ้าพื้นอยู่ไหนเปิดผิดครับเปิดผิด รอแป๊บครับรอแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่ครับ นี่ครับบางคนไม่เคยเห็นต้องเห็นก่อนนะครับ ผ้ามีท้องนี่คือท้องผ้าที่อยู่ด้านใน บางคนไปแล้วตกใจนะครับ ผ้าที่เป็นการจกดอกหรือผ้าที่ทอยกบางชนิดบางอย่าง จะเห็นอย่างนี้ครับ เวลาใส่ผ้ากาวอัดผ้ากาวไปแล้วหาย แล้วก็มีคนถามหลายคนว่าทำไมลุงชัยผ้าเนี่ยได้อาบน้ำยาให้ไหม ผมไม่นิยมอาบให้ครับ ถามว่าทำไม อันนี้ขอตอบเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ ใครอยากจะรู้จริงๆจังๆ ติดต่อเข้ามาครับ ไปพูดอย่างกลางๆไม่ได้ คนอื่นเขาเสียหายใครอยากจะรู้ก็ติดต่อเข้ามาว่าเหตุผลทำไมร้านจองโฮผ้าไหมสุรินทร์ลุงชัยไหมสุรินทร์ไม่อาบน้ำยาให้นะครับ ไม่อาบน้ำยาให้ เมื่อคุณไปตัด หมายเลขก็บอกแล้วนะครับ หมายเลขอะไร J1 662 นะครับถ้าจำไม่ผิดที่บอกเมื่อกี้ถูกต้องนะครับดาวประกายพฤกษ์เกาะเชิงดิ้นทอง 12,500 ติดต่อเข้ามาเหลือเพียง6ชุด ลดพิเศษ เหลือ 11,500 บาทลดไปเลย 1,000 บาทสำหรับปีใหม่สำหรับแค่6ชุดนี้นะครับเอามาให้แพงกว่านี้ก็ไม่มีแล้วเพราะว่า รื้อลายลงแล้ว ตัวที่ทอเหยียบกระเดื่องพุ่งไหมนั่นแหละครับตัวนั้นเป็นตัวบังคับลาย ไม่เหมือนกับการทอแบบผ้าไหมมัดหมี่ไม่เหมือนกันมัดหมี่นี่จะมัดเสร็จแล้วมาทออันนี้ไม่ได้มัดหมี่ทอออกมาเป็นลายอย่างนี้เลยครับไม่ได้เอาสีแต้ม จกดอกยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นะครับช่างที่ทอเกาะเชิง ยกดอกเกาะเชิงได้ จะทอยกดอก จะต้องฝึกอีกระยะหนึ่งถึงจะทอได้ เพราะมันเป็นการผสมผสานการทอระหว่างสองอย่างเข้าหากัน นะครับสนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หมายเลขก็ตามที่อยู่ในภาพนิ่ง จะ ยังไงยังไงก็อย่าลืมเตือนลุงชัยนะว่าบอกว่าลด เหลือ 11,500 บาทพร้อมส่งจาก 12,500 บาทถามว่าทำไมลดเยอะจัง ก็ ผมขึ้นลายใหม่แล้วลายนี้ก็ลดให้นะครับอันนี้เป็นของปีที่แล้วทำออกมาแค่12 ชุดโดยประมาณไม่น่าเกินนะครับก็เหลือเพียง6ชุดเท่านั้น ก็หมดละ หมดแล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีใครซ้ำคุณคุณไม่ซ้ำใคร ใครที่ชอบอะไรที่เป็นของ คนเดียว นะครับ ถ้ามีแค่12ชุดใน70กว่าจังหวัด ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับนะครับ สวยไม่สวยไม่ชอบสีเทาเลยสีเทานกพิราบเนี่ยสีเทาขี้เถ้าเนี่ยอยากได้สีแดงได้ครับแต่ไม่มีสีเหลือง นะครับสีเหลืองหมดไปแล้ว สีเขียวมีไหมสีเขียวไม่มีครับ มีแต่สีอื่นสนใจสีอะไรติดต่อเข้ามาครับแล้วก็ ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ร้านจองโฮมาโดยตลอดครับ ต้องการผ้าอะไรสีอะไรแบบไหนติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงทางไลน์เท่านั้นกลางคืนนะครับกลางวันก็ได้ถ้ายิ่งติดต่อกลางวันทางไลน์เนี่ยมันจะได้เห็นภาพซึ่งกันและกัน ผมส่งภาพไปใน รูปในไลน์ก็ได้ นะบางคนกลัวนะครับมีความกังวลว่าติดต่อ จริงหรือไม่ติดต่อร้านจองโฮหรือเปล่า จะเปิดวิดีโอคอลก็ได้ครับในเวลากลางวัน จะได้เห็นหน้าเห็นตากันก็ได้ครับ จะคุยเรื่องผ้าไหมจะค้าผ้าไหมจะซื้อผ้าไหมติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อีกไม่กี่วันนี้ก็จะมีผ้าเป็นชุดที่ 3 ออกมาในลายใหม่ของปี 2568 อีก 1 ชุด ครับถ้าถามว่าแพงกว่านี้ไหมใกล้เคียงกันครับราคาจะถูกกว่านิดนึง นะครับถูกกว่านิดนึง อันนี้บอกแล้วนะครับลดเหลือ 11,500 บาทจาก 12,500 บาท บอกมาด้วยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ